สวัสดีครับคุณผู้ชม Headlightmag ทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมคิวยุทธพิชัยอีกแล้วนะครับ และรถที่ผมจะพาทุกท่านไปชมพร้อมกันในวันนี้เนี่ยนะครับก็คือ MG ES นั่นเองครับ ว่ากันตามตรงรถยนต์รุ่นนี้เนี่ยมันก็คือ MG EP Minor Change นั่นแหละนะครับแต่เพียงแต่ว่ากลยุทธ์ในการตั้งชื่อของทาง MG เนี่ยหลายๆรุ่นเนี่ยก็จะมีการลงท้ายด้วยตัวอักษร S นะครับเพราะฉะนั้นรุ่นนี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยแปลกนะครับถ้าจะเปลี่ยนชื่อมาเป็น ES เนื่องจากว่าในตลาดต่างประเทศอย่างเช่นเวอร์ชันยุโรปเนี่ยนะครับรถยนต์ MG EP เนี่ยนะครับก็มีการใช้ชื่อ เอ็ม จี ห้า Electric ในการทำตลาด และในวันนี้เนี่ยนะครับผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปชมรอบคันของ MG ES ว่าจะมีจุดที่เปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในรวมถึงรายละเอียดทางด้านงานวิศวกรรมไปชมกันเลยครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าตั้งแต่เขาเปิดตัวเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคมปี สองพันยี่สิบ เนี่ยกระแสตอบรับจากลูกค้ากลุ่ม อี วี เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับเนื่องจากว่าตัวรถของ MG EP Minor Change หรือว่า MG ES เนี่ยนะครับมาในรูปแบบของ Station Wagon ซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่ามันมีประโยชน์ในเรื่องของอาการบรรทุกสัมภาระโดยเฉพาะบริเวณด้านท้ายนะครับและแน่นอนว่า MG ES เนี่ยก็ยังคงคุณงามความดีในจุดนั้นเอาไว้อยู่ และที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือความเปลี่ยนแปลงใน MG ES นะครับซึ่งก็จะมาพร้อมกับดีไซน์ด้านหน้าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดไฟหน้า ซึ่งในคราวนี้เนี่ยนะครับก็มีการเปลี่ยนรูปทรงของชุดไฟหน้าให้ดูมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่าปลายตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับถูกบีบเข้ามาให้มีความเล็กลงนะครับซึ่งพอมองแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยดูมีความอ่อนเยาว์มากขึ้น และนอกจากนี้เนี่ยนะครับตัวไฟเลี้ยวนะครับยังเป็นหลอดไส้เหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าก็จะมีการเปลี่ยนในชุดของไฟหน้าหลักเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งไฟต่ำแล้วก็ไฟสูงเลย ซึ่งทาง MG เนี่ยก็เคลมว่าไฟหน้าชุดใหม่เนี่ยนะครับให้ความสว่างได้มากกว่าเดิมเนี่ยถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับและนอกจากนี้นะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับก็ยังคงถูกปิดทึบนะครับตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้า เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ช่องชาร์จไฟนะครับยังคงถูกติดตั้งมาที่บริเวณกระจังหน้าเหมือนเดิมนะครับมีมาให้นะครับ เอ ซี เนี่ยเป็นแบบ Type ทู ส่วน ดี ซี เนี่ยเป็นแบบ ซี ซี เอส Combo ทู นะครับฝาปิดนะครับก็ยังคงเป็นแบบอัตโนมือเหมือนเดิมนะครับใช้วิธีการกดลงไปบริเวณมุมบนด้านขวานะครับแล้วก็เปิดออกมาแบบนี้นะครับภายในเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์นะครับบอกปริมาณไฟคร่าวๆเอาไว้ให้ด้วยนะครับถัดลงมาทางด้านล่างนะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับกระจังหน้าเนี่ยก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ทั้งหมดเช่นกันเลยจะเห็นได้ว่าเส้นสายเนี่ยนะครับมันมีความคมชัดขึ้นมากๆนะครับตัวกระจังเนี่ยด้านล่างใช้เป็นวัสดุสีดำเงาแล้วก็ทำเป็นครีบแนวตั้งนะครับในส่วนของด้านข้างเนี่ยนะครับก็จะมีการติดตั้งวัสดุตกแต่งแบบสีดำเงาพร้อมกับคาดด้วยแถบโครเมียมโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับความเปลี่ยนแปลงด้านหน้าเนี่ยผมว่าเป็นจุดหลักๆเลยนะครับใน MG ES ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ดูมีความทันสมัยมากขึ้น ในความเห็นส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันทำให้จากรถพ่อบ้านที่ดูมีอายุหน่อยนะครับใน MG อี พี รุ่นเดิมเนี่ยกลายมาเป็นหนุ่มที่มีความอ่อนเยาว์ขึ้นนะครับและนอกจากนี้นะครับถ้ามาดูทางด้านข้างเนี่ยนะครับก็จะพบว่ามีการเปลี่ยนล้ออัลลอยมาเป็นลายใหม่นะครับแล้วก็มีการทำสีตัวล้ออัลลอยเนี่ยนะครับเป็นแบบสีทูโทนปัดเงาขนาดเนี่ยใหญ่ขึ้นด้วยนะครับเป็น สิบเจ็ด นิ้วแล้วก็ตัวยางเองนะครับมีขนาด สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ถัดมาที่ทางด้านข้างอีกนิดนึงนะครับสิ่งที่เห็นเลยนะครับก็คือตัวกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้มีกล้องมองภาพรอบทิศทางมาให้นะครับราวหลังคานะครับก็ติดตั้งมาให้เป็นแบบลอยตัวแบบนี้เลยนะครับเป็นวัสดุสีเงินซึ่งความแข็งแรงเนี่ยก็ดูโอเคเลยนะสำหรับตัวราวหลังคา ตรงนี้เนี่ยนะครับเขาก็เคลมว่าสามารถขนของได้รองรับน้ำหนักได้มากสุด เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมด้วยนะครับนะมือจับประตูให้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมกับเสริมด้วยแถบโครเมียมนะครับมี keyless มาให้ทั้งสองฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับหรือฝั่งคนนั่งตัวกรอบกระจกนะครับมีการเสริมด้วยแถบโครเมียมเข้ามาให้เหมือนรุ่นเดิมเลย แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะครับนอกเหนือจากดีไซน์ที่เปลี่ยนไปสิ่งที่ผมแอบสังเกตเลยก็คือตัวระบบเบรกจากเดิมนะครับใน MG อี พี รุ่นเดิมเนี่ยระบบเบรกด้านหน้าก็จะให้มาเป็นแบบดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนอยู่แล้วในขณะที่ด้านหลังเนี่ยเป็นดิสเบรกแบบ solid ธรรมดานะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยจานเบรกด้านหลังเนี่ยเขามีการเปลี่ยนเป็นแบบมีครีบระบายความร้อนซึ่งในแง่ของการใช้งานเนี่ยมันก็จะช่วยให้ตัวจานเบรกเนี่ยสามารถระบายความร้อนได้ดีขึ้นเวลาใช้งานหนักๆนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวขนาดเองเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ ถัดมาทางด้านท้ายนะครับชุดไฟท้ายเนี่ยก็ยังให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับในส่วนของชุดไฟหรี่ไฟหรี่เนี่ยเป็น แอล อี ดี bar นะครับเป็นลักษณะดีไซน์คล้ายๆกับตัว Y นะครับซึ่งก็ดูมีมิติดีนะครับแต่ว่าหนึ่งจุดที่ผมแอบรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์เลยก็คือว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการปล่อยรูป teaser ออกมา ซึ่งรูป teaser เนี่ยมันจะเผยให้เห็นถึงดีไซน์ของชุดไฟท้ายที่ลากตั้งแต่ฝั่งขวาเนี่ยมาจรดกับฝั่งซ้าย แต่ว่ารถคันจริงเนี่ยยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลกเลยทีเดียวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของกันชนท้ายเนี่ยก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วยวัสดุสีดำเงานะครับแล้วก็มีการทำตัวชายล่างตรงนี้เนี่ยให้เป็นแบบครีบ diffuser เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังนะครับมีมาให้ทั้งหมด สาม ตำแหน่งนะครับมีใบปัดน้ำฝนหลังมาให้ ฝาท้ายนะครับยังคงเป็นฝาท้ายอัตโนมืออยู่นะฮะ ซึ่งน้ำหนักในการเปิดปิดเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็ด้วยการเป็นรถ Station Wagon เนี่ยซึ่งมันไม่ได้มีตำแหน่งติดตั้งฝาท้ายที่สูงเหมือนพวกรถ เอส ยู วี เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการใช้งานเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องเอื้อมมากนักนะครับก็ถือว่าสะดวกสบายประมาณหนึ่งนะครับสำหรับฝาท้ายนะถัดมาดูที่อ่ะช่องเก็บของซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นหนึ่งจุดเลยที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ซื้อรถประเภทนี้เนี่ยให้ความสำคัญก็คือในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังของ MG ES เนี่ยนะครับมีความจุอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก ลิตรนะครับซึ่งถ้าเทียบกับรุ่นเดิมเนี่ยอาจจะเล็กลงไปนิดหน่อยก็ไม่แน่ใจว่าได้รับการปรับในจุดไหนนะครับจึงทำให้ตัวพื้นที่เนี่ยมันเล็กลงนะครับแต่อย่างน้อยนะเท่าที่เห็นดูเนี่ยก็สามารถใส่จักรยานพับได้คันหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับพื้นนะครับของห้องเก็บสัมภาระตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าหากเราเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะพบกับชุดปะยางฉุกเฉินซึ่งตรงนี้เนี่ยก็พอจะเข้าใจได้ว่าต้องการที่จะลดน้ำหนักนะครับเพื่อเพิ่มระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จหนึ่งครั้งให้ได้มากที่สุดอ่ะเอาล่ะแล้วนี่ก็คือในส่วนของด้านท้ายทีนี้เราไปดูด้านในกันดีกว่าซึ่งผมบอกได้เลยว่ามีความเปลี่ยนแปลงอีกมากทีเดียวนะครับสำหรับภายในของ MG ES ป่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูภายในห้องโดยสารนะครับอยากจะให้มาดูในส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนรวมถึงงานวิศวกรรมต่างๆกันก่อนนะครับสำหรับ MG ES ว่ามีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับอย่างแรกเลยคือมอเตอร์ขับเคลื่อนเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนมาใช้มอเตอร์ generation ใหม่ซึ่งมอเตอร์ generation ใหม่เนี่ยก็จะให้พละกำลังสูงสุดเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า ในส่วนของโหมดการขับขี่มีมาให้ สาม โหมดนะครับ Comfort Normal Sport แล้วก็สามารถปรับโหมดการ gen ไฟกลับเข้าแบตเนี่ยได้ สาม โหมดเหมือนเดิมนะครับก็คือระดับ หนึ่ง สอง สาม ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับคราวนี้เนี่ยให้มาเป็นในส่วนของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตความจุอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง ความจุเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่ว่าระยะทางสูงสุดที่เขาเคลมเนี่ยสามารถวิ่งได้ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นจาก สามร้อยแปดสิบ เป็น สี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตรนะครับตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี การชาร์จไฟฟ้าอย่างที่ผมได้บอกไปก็คือมีทั้ง เอ ซี นะครับเป็นแบบ Type ทู ดี ซี นะครับเป็นแบบ ซี เอส Combo ทู ในส่วนของการชาร์จนะครับไฟฟ้า เอ ซี เนี่ยรองรับได้สูงสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับสามารถใช้ตัว Home Charger ที่เขาแถมมาให้เนี่ยนะครับชาร์จจาก ศูนย์ ไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ภายในเวลา เจ็ด ชั่วโมง สิบห้า นาที แต่ถ้าเป็นการอัดประจุแบบ Quick Charge เนี่ยนะครับซึ่งรองรับได้สูงสุด แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์เนี่ยจะสามารถชาร์จจาก ศูนย์ ไปจนถึง แปดสิบ เนี่ยภายในเวลา สี่สิบเจ็ด นาทีเท่านั้นเองนะครับโดยรวมนะครับในเรื่องของระบบขับเคลื่อนนะครับไม่ว่าจะมีการอัพแบตให้ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยนะครับแล้วก็ มีตัวมอเตอร์ที่แรงขึ้น รวมถึงมีตัวล้อที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ว่าระยะทางการวิ่งสูงสุดที่เขาเคลมเอาไว้นะครับ เมื่อทดสอบตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เนี่ยกลับเพิ่มขึ้นจาก สามร้อยแปดสิบ ไปเป็น สี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตรนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมมองว่าตัวมอเตอร์ gen ใหม่เนี่ยนะครับ น่าจะมีการใช้ในส่วนของพลังงานไฟฟ้าเนี่ยที่ประหยัดขึ้นนะครับ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่าว่าจะมีจุดที่น่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ มีจุดเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ ตามมาเลย โอ้โห ยังกับรถคนละคันครับคุณผู้ชมเนี่ย เอาละเข้ามาที่ภายในห้องโดยสารกันเรียบร้อยนะครับสำหรับ MG ES ซึ่งวิธีการสตาร์ทนะครับของ MG ES เนี่ยก็จะแตกต่างจากรถไฟฟ้าหลายๆรุ่นนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเขาจะมีปุ่ม Start Stop มาให้บริเวณด้านซ้ายของพวงมาลัยตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งใครที่เคยใช้รถยนต์เครื่องยนต์สันดาปมาอยู่แล้วเนี่ยพอมาเปลี่ยนเป็นคันนี้เนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันคุ้นชินมากกว่านะครับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆ พอเข้ามาภายในห้องโดยสารนะครับของ MG ES เนี่ยสิ่งแรกที่สัมผัสได้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยก็คือแผงแดชบอร์ดด้านหน้า ซึ่งคราวนี้เนี่ยนะครับมีการใช้ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนนะครับซึ่งจะเป็นวัสดุพลาสติกกัดเงานะครับไม่ได้เป็นบุนุ่มแต่อย่างใด ถัดมาอีกนิดนึงนะครับจะเป็นชิ้นงานที่เป็นสีเงินแล้วก็ทำลายเหมือนลาย grain นะครับเพื่อให้ดู เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับสิ่งที่เห็นอยู่นี้เลยก็คือชิ้นงานที่นำมาตกแต่งบริเวณภายในหลายๆจุดนะครับซึ่งจะเป็นเส้นสีฟ้าคล้ายๆกันกับ MG วี เอส นะครับแล้วก็ตัวบริเวณแผงประตูเนี่ยนะครับก็จะมีมาให้ด้วยเช่นกัน ในส่วนของวัสดุตกแต่งนะครับบริเวณนี้ให้มาเป็นแบบบุนุ่มนะครับแล้วก็หุ้มด้วยวัสดุที่จะเรียกว่าหนังก็ไม่เชิงผ้าก็ไม่ใช่นะครับซึ่งมันจะให้ความสัมผัสคล้ายๆกับหนังกางเกงยีนที่มันนุ่มๆนะครับแล้วก็มีการตัดเย็บด้วยด้ายสีฟ้าเข้าไปนะหน้าจอตรงกลางนะครับตอนนี้เนี่ยให้มาเป็นขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็จะเป็นศูนย์รวมของทุกสิ่งทุกอย่างของรถคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศเครื่องเสียงหน้าจอ home นะครับนี่มี Android Auto Apple CarPlay มาให้นะครับมีหน้าจอแสดงผลการชาร์จกระแสไฟฟ้านะครับเปอร์เซ็นต์ของการชาร์จจะเริ่มชาร์จเมื่อไหร่จะล็อกการชาร์จเมื่อไหร่นะครับหน้าจอเครื่องเสียงแอร์เนี่ยนะครับก็จะสามารถปรับพัดลมเนี่ยมีมาให้หกเบอร์แน่นอนตรงนี้ในแง่ของการสัมผัสอะผมว่ามันมันดีพอๆกับ MG วี เอส เลยนะก็คือถ้าเทียบกับ MG รุ่นเก่าๆอ่ะมันทัชดีขึ้นนะครับแล้วก็ให้การตอบสนองที่ไม่หน่วงนะครับ แล้วก็นี่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ ซึ่งคุณภาพของกล้องเนี่ยก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันกับ เอ็ม จี สี่ Electric นะครับก็คืออาจจะไม่ได้ดีมากเท่าพวก เอ็ม จี รุ่นก่อนๆ น่าแปลกใจเหมือนกันนะหน้าจอนี้เนี่ยมันให้การสัมผัสที่ดีขึ้น แต่ว่าในส่วนของคุณภาพกล้องเนี่ยมันกลับอาจจะแย่ลงนิดนึงนะครับในส่วนของ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา อ่าแล้วก็ถัดมานะครับช่องแอร์นะครับจะอยู่ด้านล่างของจอตรงนี้นะครับแล้วก็มีปุ่มปรับโหมดนะครับซึ่งก็สามารถปรับได้สามโหมดก็คือ Sport นะครับแล้วก็ Comfort แล้วก็ Eco อย่างผมได้บอกไปนะครับปุ่ม Cruise มี หนึ่ง มี สอง มี สาม นะครับคันเกียร์เป็นคันเกียร์สวิตช์ทรงกลมเหมือนเดิมนะครับซึ่งหน้าตาเนี่ยก็จะดูเปลี่ยนไปนะครับวิธีการเข้าเกียร์เนี่ยก็ใช้วิธีการหมุนนะครับแล้วก็ เขาจะทำออกมาดีนะครับเนื่องจากว่าพอเราหมุนไปที่ตัว D เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยถัดจาก D มาทางฝั่งขวาเนี่ยมันจะหมุนไม่ได้แล้วซึ่งในแง่ของการใช้งานเนี่ยมันดู make sense มากกว่านะครับรถยนต์หลายๆรุ่นบางทีใช้คันเกียร์แบบหมุนเนี่ยบางทีมันหมุนไปจนแบบ infinity อ่ะมันไม่รู้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่เออตรงนี้ผมว่าทำออกมาแบบนี้มันรู้สึกว่าปลอดภัยกว่านะครับแล้วก็ถัดมาทางด้านหลังเนี่ยมีเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold มาให้นะครับวัสดุตกแต่งตรงนี้นะครับเป็นแบบเดียวกันกับที่อยู่บนคอนโซลหน้าเลยนะครับก็คือเป็นสีเงินแล้วก็มีลาย grain เป็นสีเทาเพื่อให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะครับมีช่องวางแก้วสองตำแหน่งนะครับหน้าตากุญแจก็เป็นแบบที่เราคุ้นเคยกันดีในรถ เอ็ม จี หลายรุ่นนะครับตัวพนักวางแขนตรงกลางตรงนี้นะครับเป็นแบบน่าจะยูรีเทนนะให้มาแบบนุ่มนิดนึงนะครับภายในเนี่ยก็มีช่องเก็บของพอที่จะวางโทรศัพท์มือถือได้นิดหน่อยนะครับไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นเล็กจนน่าเกลียดนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับสามารถปรับระดับได้ทั้งสูงต่ำแล้วก็เข้าออกนี่ เข้าออกได้ประมาณนี้นะครับเยอะอยู่นะแล้วก็สูงต่ำนะสูงสุดเท่านี้แล้วก็ต่ำสุดเท่านี้อืมก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาให้ในรุ่น Minor Change นะครับการควบคุมนะครับในส่วนของระบบ Cruise Control ซึ่งตอนนี้เนี่ยให้มาเป็นแบบ Adaptive เรียบร้อยแล้วนะครับจะอยู่บริเวณคอพวงมาลัยฝั่งซ้ายตรงนี้พวงมาลัยเนี่ยหน้าตาก็คล้ายๆกับ เอ็ม จี หลายๆรุ่นนั่นแหละนะครับก็คือเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ multifunction ควบคุมเครื่องเสียงได้ควบคุมหน้าจอชุดมาตรวัดได้ซึ่งหน้าจอชุดมาตรวัดเนี่ยก็ให้มาเป็นแบบใหม่ด้วยเช่นกันนะครับเป็นแบบ Full Digital ซึ่งหน้าตาเนี่ยนะครับก็ดูสวยแล้วก็ทันสมัยขึ้นแล้วก็โชว์ข้อมูลได้หลากหลายขึ้นมากทีเดียวนะครับฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นเปอร์เซ็นต์การใช้กำลังแล้วก็การ regen ไฟกลับเข้าแบตมีหน้าจอบอกตัวเลขว่าสามารถวิ่งไปได้อีกระยะทางเท่าไหร่แบตตอนนี้เหลือเท่าไหร่บอกมาให้ครบเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวหน้าจอนี้นอกจากนี้นะครับอ่ะถัดขึ้นมาด้านบนนะครับมีแผงบังแดดพร้อมไฟมาให้ทั้งสองฝั่งเลย นะครับตัวหลังคาเนี่ยนะครับก็จะให้มาเป็นหลังคาโทนสว่างนะส่วนครึ่งล่างเนี่ยเป็นสีดำซึ่งก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมันไม่ได้ดูนั่งแล้วอึดอัดจนเกินไปนะครับแล้วก็ตัวเบาะนะครับฝั่งคนนั่งเนี่ยเป็นแบบปรับด้วยมือนะครับก็คือปรับได้สี่ทิศทางเลื่อนขึ้นหน้าแล้วก็ปรับเอนแต่ฝั่งคนขับครับตอนนี้ได้รับการอัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะฮะเปลี่ยนมาเป็นเบาะนั่งแบบปรับด้วยไฟฟ้า ขึ้นไปอ่ะอยากได้สูงแค่ไหนปรับขึ้นไป เฮ้ย สูงมากเลยนะ สูงประมาณตำแหน่งนั่งของ เอส ยู วี หลายๆรุ่นเลยนะครับ ในส่วนของเบาะนั่งนะครับ นอกจากจะสามารถปรับได้ด้วยไฟฟ้าในฝั่งคนขับแล้วเนี่ย ตัวทรงเบาะเองก็มาเป็นทรงใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งเขาจะมีการปรับนะครับในส่วนของปีกเบาะตรงนี้เนี่ย ให้มันหนาขึ้นให้มันนูนขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็จะสามารถช่วยโอบกระชับสรีระของเรานะครับ เวลานั่งขับเนี่ยได้ดีขึ้น แต่ในทางกลับกันนะครับ ตัวฟองน้ำแล้วก็ตัวหนังนะครับ หนังสังเคราะห์ที่เอามาหุ้มเนี่ยก็มีการปรับให้มันนุ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในภาพรวมของเบาะมันก็จะเป็นเบาะที่มีความหนานุ่ม แล้วก็โอบกระชับลำตัวได้ดีขึ้น สัมผัสบนหนังเนี่ยโอเคล่ะ มันไม่ใช่หนังแท้ที่ให้ความแบบพรีเมียมเหมือนรถแพงๆนะครับ แต่ว่าตัวลวดลายที่เขาฉลุมาให้อะอย่างตรงกลางเนี่ยมีการฉลุแบบเป็นลายจุดใช่ไหมแล้วก็มีการใช้วัสดุแบบเดนิมที่ผมได้บอกไป คือมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับกางเกงยีนเนี่ยเข้ามาติดตั้งด้านข้างเนี่ยมันก็ทำให้ตัวเบาะเนี่ยมันมันดูสวยอะแล้วมันก็นั่งสบายนะ อืมแล้วก็สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือ ตัวคอนโซลกลางตรงนี้เนี่ยต่อให้มันจะยกขึ้นมาเป็นแบบสองชั้นนะครับก็คือเป็น double layer แต่ว่ามันไม่เบียดขานะ บางรุ่นเนี่ยพอเอาคอนโซลกลางแบบ bridge type มาติดตั้งแบบนี้คอนโซลกลางเบียดขานั่งไม่สบายเลย แต่ว่า MG ES เนี่ยไร้ปัญหาเรื่องนี้เลยสำหรับคนไซส์ประมาณผมนะ แต่ถ้าคุณตัวใหญ่มากกว่านี้เนี่ยก็ลองดูนะครับว่านั่งแล้วมีปัญหาไหมนะฮะเอาล่ะก่อนที่จะไปดูเบาะหลังนะครับให้มาดูนี่ก่อน สิ่งที่ติดตั้งมาให้อยู่ที่ถัดไปจากกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นกล่องสีดำๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแหล่งรวมเซ็นเซอร์นะครับ ซึ่งในคราวนี้เนี่ย MG ES ก็ได้มีการติดตั้งระบบความปลอดภัย แล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่ เอ ดัส มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตือนการชนด้านหน้าเบรกอัตโนมัตินะครับ ช่วยเตือนเมื่อเบี่ยงออกนอกเลนอะไรต่างๆเนี่ยรวมถึงระบบ Adaptive Cruise Control รวมถึงการควบคุมความเร็วในความเร็วต่ำเนี่ยมีมาให้หมดเลย นอกเหนือจากหน้าตาที่เปลี่ยนไปความปลอดภัยก็มาด้วยเช่นกันนะครับสำหรับ MG ES นะ เอาล่ะทีนี้ไปดูเบาะนั่งด้านหลังกันบ้างนะครับว่านั่งสบายหรือเปล่าอ่ะแต่ก่อนอื่นเข้าเกียร์ P ก่อนเกียร์ P ใช้การกดเหมือนเดิมนะฮะ อัน อ่ะ เข้ามาที่เบาะนั่งด้านหลังของ MG ES เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่สัมผัสได้อย่างแรกเลยก็คือ ตัวเบาะนะครับ เบาะหลังเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นัก นอกเหนือจากตัว วัสดุหุ้มเบาะที่นำมาหุ้มนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปคือมันทำให้ตัวเบาะเนี่ยมันมีความพรีเมียม แล้วก็มีรายละเอียดที่ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ แต่ว่าตำแหน่งนั่งอย่างเช่นตัวเบาะรองนั่งเนี่ยนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมเลยก็คือมันจะติดตั้งมาให้ในตำแหน่งที่ค่อนข้างจะเตี้ยนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะหลีกเลี่ยงไม่พ้นการนั่งแบบชันเข่านะครับอ่ะแต่ถ้านั่งแบบสไลด์เท้าไปด้านหน้านิดนึงมันก็จะพอดีนะครับ ตัวเบาะเนี่ยนะครับ ยาวประมาณนึงนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ยาวมากจนมาถึงตัวข้อพับพนักพิงหลังนะครับไม่สามารถปรับองศาการเอนได้แต่ว่าองศาที่เขา fix มาให้เนี่ยก็ถือว่ากำลังดีนะครับแล้วก็เอนได้อะประมาณนี้แล้วกันอืม ซึ่งก็ถือว่านั่งสบายประมาณนึงเลยนะสำหรับ MG ES นะแล้วนอกจากนี้นะครับอุปกรณ์ต่างๆที่ให้มาอ่ะมีพนักวางแขนมาให้นะครับซึ่งไอ้ตรงกลางเนี่ยมันวางได้พอดีเลยนะครับแล้วก็มีช่องวางแก้วมาให้สองตำแหน่งนะครับแต่ผมมองว่าไอ้ตรงด้านข้างประตูตรงนี้ทำไมมันรู้สึกว่ามันเตี้ยจังเนี่ยมันมันอยู่ตรงแบบประมาณ ขาผมเองอะแล้วการวางมันแบบ <laughs> ต้องวางแบบนี้เหรอ <laughs> อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับสำหรับพนักวางแขนบริเวณด้านข้างประตูในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆก็มีมาให้อย่างเช่นมือจับศาสดานะครับมีไฟมาให้เหนือช่องประตูตรงนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับมีช่องเก็บของมาให้นะครับด้านหลังเบาะนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับมีช่องเก็บของมาให้เล็กๆน้อยๆแล้วก็มีช่องชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นแบบ ยู เอส บี Type A แล้วก็ Type C อย่างละหนึ่งตำแหน่งนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือพอมันไม่มีอุโมงค์เพลากลางตรงนี้มันสามารถนั่งตรงกลางได้แบบวางขาได้แบบ มันไม่ต้องยกขึ้นมาแบบนี้เออก็ถือว่านั่งสบายนะสำหรับตำแหน่งนั่งที่ห้าแต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งหนึ่งเนี่ยพอไม่มีติดตั้งมาให้แล้วมันทำให้ตัวภายในเนี่ยไม่ได้ดูโปร่งดูโล่งเหมือน เอ็ม จี หลายรุ่นเลยก็คือตัวหลังคากระจก Panoramic Sunroof นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ยังคงไม่มีมาให้เหมือนเดิมนะครับใน MG ES ก็น่าจะเข้าใจว่าเป็นในเรื่องของการคุมต้นทุนนะครับแล้วก็พยายามทำราคาจำหน่ายไม่ให้สูงจนเกินไป อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่มีมาให้ใน MG ES เนี่ยก็คือฟังก์ชัน วี ทู แอล หรือว่า Vehicle to Load นะครับหรือว่าเป็นการนำไฟฟ้านะครับจากตัวรถเนี่ยออกมาชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าด้านนอกนะครับซึ่งก็ยังคงมีมาให้เหมือนเดิมใน อี เอส ใหม่นะครับแล้วก็เป็นฟังก์ชันที่หลายๆคนนะครับที่เป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยได้ใช้กันอยู่บ่อยครั้งนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยอ่ะเราจะลองมาชาร์จสกูตเตอร์ไฟฟ้าคันนี้ให้ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับเพียงแค่นี้คุณก็สามารถพกพานะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างเช่นสกูตเตอร์เนี่ยนะครับออกไปด้วยนะครับเวลาไปแคมปิ้งไปต่างจังหวัดต่างๆนะครับหรือว่าจะนำไปชาร์จอุปกรณ์อื่นๆเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดก็สามารถทำได้โดยรวมนะครับสำหรับ MG ES นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ถือได้ว่ามีความอ่อนเยาว์ลงนะครับในส่วนของหน้าตามีความทันสมัยขึ้นนะครับในหลายๆจุดเนี่ยก็ถูกปรับมาจนดูมันลงตัวขึ้นนอกจากนี้เนี่ยในส่วนของออปชันไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกระบบความปลอดภัยก็มีการติดตั้งมาให้จนเรียกว่าเกือบจะครบแล้วนะครับในส่วนของ MG ES ใหม่จากเดิมเนี่ย เอ็ม จี อี พี รุ่นเดิมเนี่ยนะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีความคุ้มค่าในราคาจำหน่ายอยู่แล้วก็ต้องมาดูว่าหลายๆอย่างที่เพิ่มขึ้นมาใน MG ES ใหม่เนี่ยจะส่งผลให้ราคาเนี่ยมันสูงขึ้นมันโดดขึ้นหรือเปล่าก็ต้องมารอติดตามกันนะครับ สำหรับราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับของ MG ES เนี่ยคุณผู้ชมก็เข้าไปสามารถติดตามได้ที่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท Headlightmag ซึ่งเราได้เรียบเรียงข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นความเปลี่ยนแปลงราคารวมถึงรายละเอียดต่างๆนะครับก็สามารถกดเข้าไปอ่านที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ผมคิวดิพิชัยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Headlightmagazine ของเราด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปนะครับแล้วก็ข้อมูลทางด้านยานยนต์รวมถึงนะครับเราก็ยังมีแพลตฟอร์มอื่นๆที่นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับยานยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือว่า Instagram นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามหรือ Follow หรือกดแจ้งเตือนกันได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ไม่ได้เหรอ เอาใหม่เปล่า